หนาวเริ่มไม่เหลือเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบมปลาย คิดถึงมาดูรูปถ่าย สมัยข่าวสั้นของชอ เคยเรียนด้วยกันคุยเรื่องในฉันก็ชอบแซว หมอที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนมสอง อยากชวนหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองดูเราจะอกหักน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเปิดใจ รอ รอจะบอกมัน ฉันเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักตอบเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ
มาจากไหนแบงค์พัน หกพันสาม มาจากไหนแบงค์พัน
ฝนเริ่มพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ
ของแม่อ้อย พี่น้าปลาให้เหรอของพี่อ้อย
ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา
เมื่อกี้ผอใส่ไปเท่าไหร่พันแปดใส่ไปอีกสองร้อย
ส่งโลเคชั่น มาให้กัน
ให้เป็นสองพัน
สักหน่อยการดา ที่ยังไม่มีใครรัก
เป็นหกพันห้านะ ใช่ปะ
ฉันจะไปหาแน่รอ รอ รอจะบอกมัน ฉันเฝ้ารอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักตอบเกรดไม่ได้
แม่สมพรห้าร้อยค่ะขอบคุณนะคะเป็นเจ็ดพันค่ะ
ติดรอวิชาหัวใจแก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลเคชั่นมาให้กันสักหน่อยการดา ที่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่รอบน้ำฉันอยากบอกว่าฉันชอบ เธอ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แก้รอไปเจ็ดพันบาทนะคะ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ
ขอบคุณครับใครได้รอแล้วครับ
ขอบคุณผอ.ด้วยนะคะฝากมอบไปนะจ๊ะ
ขอไปเรียนใหม่กัน ใครจะเรียนก็เรียน
ตั้งใจเรียนจะได้ไม่ต้องติดรอให้คนอื่นเขามาแก้ให้เนาะ
ขอนิ้วหนึ่ง เอาไปลองหนูเหรอ
<laughs> ไม่รู้จักจบหรอคะ แก้ตลอดอ่ะ
ใช่
หนูก็ต้องตามเก็บรอแม่อยู่เนี่ย
บัตรนี้ ถูกต้อง
ไม่ต้องจบหรอกลูก แก้ไปเรื่อยๆ
ใครถ่ายให้แม่ล่ะ อันนั้นว่าหนูหนูนึกว่าญาติแม่
เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงแล้ว
ไม่ใช่นะ เป็นไรเป็นญาติกันใช่ไหม เขาเป็นใครกันเหรอเนี่ย เป็นยายไม่ใส่หัวทำไมเมื่อกี้
ไม่ได้เป็นญาติกันเนี่ย เป็นยายไม่ได้เป็นญาติ
นี่
แต่เป็นญาติกัน
อ่า
ไม่มีถุงรวมอ่ะ
วันนี้มันเกิดหนูเหรอ อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
เดี๋ยวได้ของขวัญอีกลูกอ่ะ
สิบ
อืมสิบขวบ
Happy birthday to you
วู้วู้
ไปไหน Happy birthday to you
เขินแล้วเขินแล้ว เขินเขิน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะเป่ามือพี่ทีนึงเป่ามือพี่ทีนึงเป่ามือพี่ทีนึง
เอาไปยืนกับป้านกข้างหลังอ่ะ เพียง
เป่าไปเป่าเทียนเป่าเทียนเอออ่ะ
เบา เออเห็นไหมกลับไว้ในมือให้น้อง
แม่มาด้วยกันแล้วยายให้อะไรหลานล่ะ ให้อะไรหลานให้แล้วให้จริงป่ะ ให้จริงใช่ป่ะ
<laughs> สุดยอด
ผู้ใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ดูทุกวันไหมเด็ก ดูวันแรกไหม หนูเพิ่งดูแม่วันนี้เลย ผมจงจงแบบกลางเลยเจอแม่สามรอบแล้วไหม
อะไรนะ
แล้วได้ทักบ้างไหม ทักแต่ว่าตอบไหมล่ะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะ ขนมอะไรกัน
ไม่ตอบไม่ดิ่งติดเราเห็นไหม
ไม่เห็นแล้วเมอแรงไปอยู่ไหน
ขอบคุณครับทุกคนจะขอถ่ายรูปนิดนึงนะขอบคุณครับ
ขนมเมอแรงหนูเห็นตรงไหนแวบๆแล้วมันไปไหนเนี่ยเนี่ยในถุงเนี่ย
เอาละค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตสัมภาษณ์น้องไรอันกันสักครู่เดียวนะคะ
จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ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 
เจอกันอีกแล้วนะคะ